ท่อนHookการเมืองโดยแจ็ค รัสเซล สมัยก่อนเวลาที่นักการเมืองไทยสักคนถูกจับได้ว่าโกหก หรือทำผิดพลาดอะไรสักอย่าง ก็ถือว่าน้อยถึงน้อยมากอยู่แล้วที่จะมีสักคนกล้าหาญออกมายอมรับผิด พูดขอโทษประชาชน แล้วลาออกจากตำแหน่ง โดยที่ไม่ต้องรอให้สังคมกดดัน ซึ่งผิดกับบางประเทศเช่นเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่น ในความผิดที่น้อยกว่าก็ยังแสดงสปิริตด้วยการลาออกให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง การแสดงความรับผิดชอบของนักการเมืองบ้านเขา ได้สร้างมาตรฐานของคนอาชีพนักการเมืองไว้ค่อนข้างสูงส่ง มีเกียรติ น่าเชื่อถือและดูสง่างาม แต่กับนักการเมืองไทยนะหรือ อย่าให้ผมเซดเลย ไม่ต้องไปวัดรอยสำนึกกับมาตรฐานของนักการเมืองชาติใครเขาหรอก วัดกันแค่มาตรฐานของไทยเราเอง ก็เลวร้ายกว่านักการเมืองรุ่นก่อนๆ อย่างเราเห็นได้ชัด นักการเมืองยุคนี้ถือเป็นนักการเมืองสายพันธุ์ด้าน คือมีความหน้าด้านไร้ยางอายเป็นเท่าทวี พูดจาโกหกมดเท็จรายวัน จับได้ไล่ทันก็หันไปพูดเรื่องใหม่ พูดจาหลอกต้มคนโง่ในเรื่องใหม่ๆต่อไป โดยจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ให้ความสำคัญกับคำพูดหรือสัจจะมนุษย์ ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญมากที่ไม่ใช่แค่การเป็นนักการเมือง แต่คือความเป็นคน อย่างกรณีเจ้าของพรรคล้มสถาบันตัวจริง บินไปประเทศใกล้ๆ เพื่อพบอดีตนักโทษหนีคดี ขนาดเด็กม.ปลายที่อ่อนวิชาการเมืองยังดูรู้เลยว่าจริง แต่ลิ้วล้อ 2-3 ตัวกลับเสนอหน้ามาโป้ปดกับประชาชนหน้าตาเฉย เมื่อความจริงปรากฏ แต่ละตัวก็หันไปสายลมแสงแดด ไม่มีสักตัวที่จะออกมาพูดถึงพฤติกรรมไร้ความรับผิดชอบของตัวเอง และกล้าหาญแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมเลยแม้แต่น้อย นี่คือมาตรฐานใหม่ของนักการเมืองไทยสายพันธุ์ด้าน แม้จะเรียกขานว่าตัวเองเป็นคนรุ่นใหม่ แต่สิ่งที่แสดงออกมานั้นนอกจากเก่าแล้วยังต่ำสกปรก โสโครก มักง่าย เน่าเหม็นทั้งกายใจ คอยเหยียบย่ำน้ำใจประชาชนโดยไม่ใยดี ถือเป็นการกระทำที่ดูแคลนว่าประชาชนคนไทยคงโง่เขลาเบาปัญญา และหลอกง่ายเสียยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ทั้งที่จริงกลุ่มคนที่โดนโกหก ยังไงก็ยังเชื่อ ยังหลง ยังรัก ยังเชียร์ และยังสนับสนุนชนิดไม่ลืมหูลืมตา ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ของประเทศ และถ้าจะนับจากคนหลงส้มเน่าที่มีมากถึง 14 ล้านเสียง ถึงวันนี้ผมก็มั่นใจว่าได้หายศีรษะไปมากพอสมควรแล้ว ใครจะยังกล้าหาญประกาศตัวเป็นประชาชนสายพันธุ์โง่ ที่คอยอยู่เชียร์นักการเมืองสายพันธุ์ด้านอีก ก็ให้สังคมมันรู้กันไปว่าประเทศไทยมีคนไทยประเภทนี้หลงเหลืออีกกี่คน แจ็ค รัสเซล